เองที่จะทำแต่ใจดวงนี้ไม่ได้ไปอินมันแล้วก็คาดหวังว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงแต่ทำจากหัวใจที่เราอยากจะทำให้เนี่ยค่ะมันทำเหมือนเดิมแต่วางจิตไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เนี่ยมันก็ทำให้เราแทนที่เราส่งจิตออกเพราะว่าสิ่งที่เราทำมันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันคาดหวังผลลัพธ์นั่นแหละเพื่อให้ได้กลับมาเราเปลี่ยนใหม่เราแค่ just ทำแต่ข้างในเราอยู่กับตัวเองทั้งหมดค่ะก็แค่ทำไปในแต่ละวันเนี่ยการวางจิตมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
อืม
มันก็แค่ทำแต่เราไม่ได้ทำ <laughs> แต่ไม่มีตัวไปทำอ่ะไม่มีตัวรับไปทำก็แค่ทำแบบให้ดีที่สุดในแต่ละวัน
อืม อืม
เนี่ยมันก็หลุดออกมาแล้วเราก็จะฟังเสียงข้างในมากขึ้น โอ้วันนี้เราทำเนอะแล้วเราทำแล้วเรารู้สึกว่า มันทำเยอะเกินไปเรากำลังทำร้ายตัวเอง เราก็จะกล้าที่จะพูดกับเขาว่า เราทำได้แค่นี้
อืม
เขาจะคิดอะไรกับเราก็กูทำได้เท่านี้แต่นี่คือเอาจริงเราต้องซื่อสัตย์ว่านี่คือสุดความสามารถเราจริงๆแล้วเราเชื่อมั่นในตัวเองว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราส่งให้กับเขาแล้วและถ้าเขานี่คือดีที่สุดแล้วมันได้แค่นี้แล้วถ้ามันไม่ได้พอใจเขาใช่ป่ะ เขาก็ หาคนอื่นทำไหม <laughs>
อืมอืม
เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราทำให้ยูดีที่สุดแล้วถ้ามันไม่โอเคกับยูเนี่ยยูก็หาคนอื่นทำไหมเราก็จะไม่รู้สึกเสียใจเลยว่าเขาจะวิจารณ์เรายังไงเพราะนี่คือสิ่งที่เราทำดีที่สุดแล้วเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้
อืม อืม
งั้นเราจะไม่คาดหวังผลลัพธ์ข้างนอกมาเติมข้างใน เนี่ยค่ะมันก็จะทำตามที่เรา เขาเรียกว่าอะไร compassion เนาะกับตัวเราเอง empathy กับตัวเราเองเมตตาตัวเอง
อืม
ซื่อสัตย์ authentic กับตัวเองมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยเลย แล้วพอถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะโอ้กำลังมันมหาศาลเดี๋ยวมันจะทำได้อีกด้วยซ้ำอ่ะ มันคือ มาจากหัวใจที่เราทำไงแต่ไม่ใช่ว่าอยากที่จะทำเพื่อให้ต้องทำอ่ะให้เขากลับมาเติม
อืม อืมอืม
แรงได้เราก็จะไม่เหนื่อย
อืม
แล้วตรงไปตรงมาทั้งหมดเลย เพราะว่าเอาจริงถ้าเหตุเราจะถูกโปรโมทเหตุเราจะ achieve target นะมันจะแบบ โคตรมันก็ยังไงมันก็จะได้อะแต่ถ้าสมมติไขว่คว้าเหนื่อยแทบตาย จังหวะมันไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้ถ้าจักรวาลเขาไม่ส่งให้อ่ะ
อืม จริงอันนี้จริง
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นอย่างเงี้ยบางทีแบบ เฮ้ยแบบสอนเยอะๆสอนเยอะๆสอนเยอะๆอย่างเงี้ยแบบ เอานักเรียนมาอีกเอานักเรียนมาอีกแล้วคือด้วยกลยุทธ์มันควรจะได้อย่างเงี้ยถ้าจักรวาลเขาไม่ส่งให้มันก็ไม่ได้นะเนี่ยว่าพิสูจน์กับตัวเองเราเลยเห็นว่ากูปล่อยวางหมดแล้วแต่กูทำดีที่สุดกูมีความสุขกูสนุก joy peace love ในทุกๆวันเฮ้ยมันได้มาเฉยเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
โดยที่ไม่ได้คาดหวังใดๆมันมาของมันเองค่ะเมื่อคลื่นเราพร้อม
อืม
เพราะถ้าคลื่นเราอยู่แบบนั้นใช่ป่ะเราไม่สามารถจูนกับ energy เบื้องบนกับ divine ได้เลยคุณปุ้ยมันปิดช่องทางหมดมันปิดตั้งแต่ตรงเนี้ยปุ๊บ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  หัวใจปิดเชื่อมขึ้นไม่ได้ เหนื่อยแต่ชักเลย
อืมอืมจริงค่ะอุ้ยก็เชื่อเรื่องนั้น
แล้วพอมันเหนื่อยมันลงร่างกายอีกอ่ะ มันลงร่างกายแล้ว มันก็ป่วยง่ายสุขภาพแย่นอนไม่หลับความคิดฟุ้งซ่านแล้วมันก็ ลากต่ออีก
อืม
แต่ดีแล้วค่ะที่รู้ตัวไหวดีใจนะที่คุณอุ้ยมาบอกตัวเองยังรู้ตัวว่ามีเรื่องความกลัวอะไรอยู่แต่ก็มันเหมือนตอนนี้เราเห็นโจรแม่งขึ้นบ้านเราแหละ เนี่ยโจรโจร แต่ก็ขึ้นไปเลยจ้าเห็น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 ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกเห็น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 อยู่อย่างเงี้ย นึกออกไหม
อืมอืมอืม
เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโจรแต่เราก็แค่ดูมันเฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรกับเขา energy เรามันก็เบิร์นไปเรื่อยๆเพราะเหมือนโจรมันเอาของไปเรื่อยๆขนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยปล่อยให้มันขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วคำถามคือจะทำยังไงให้เฮ้ยเห็นโจรแล้ว จับโจรได้ไหม หรือเข้าไปพูดกับโจรได้ไหม โอบกอดให้เมตตาโจรได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำยังไงกับโจรนั้นไม่งั้นเราก็ปล่อยให้มันขึ้นบ้านที่เป็นหัวใจเราเงี้ยเบิร์นพลังงานเราไปเรื่อยๆ
อืม